นี่ครับ งานต่างแดนครับโอ้
ว่าที่เปล่า
วันหยุดของ คนแรงงานครับ นี่ครับ
ได้มาแล้ว
ฮึบ โอ้
ว่าสิสวมลูกพี่โทษโทษโทษ มันยอดเดินมาถึงเลย
เอาเพีย เอา เอาเอาเสาเสาเจ็ดสามสามเลย สองเมตรสองเมตร
ยิ้มใช่ป่ะนี่
ยิ้มยิ้ม
อ๋อบอก
อยู่ช่องดังนี่ช่องดังนี่
เอา อีกที
เมื่อแล้วล่ะ
ไปดูได้ดูได้ออกนะ
โอ้
โอ้ยไปเตะไม่ชอบเลย
โดนโดนแล้วเนี่ย น้ำน้ำน้ำ
ดันปุ๊บปุ๊บ จงไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ เอา
ฮึบโอ้ ขาวิดดินเด้อ
เอ้ย สองหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมือขาวมาพร้อมเลย เอาเล่นเล่นเล่น
ยันเหยียบที่เด้ ยันเหยียบบ่ฮอดเลย ยันเห็นมันดัง
เดี๋ยวหนึ่ง ไปแล้ว
บุงแห้งๆเลยแม่
มาเออ
เดี๋ยว
ใจเขาเราเข้าไม้กันเลย
อ่ายังงงวะ
ไต้หวันครับ โอ้ โอ้
มีคนไหมฝั่งนี้มีคนอยู่ไหม
ฮึบโอ้
โอ้ย
ฝั่งนี้มีคนอยู่ไหมฝั่งนี้มีคนอยู่บ่ ฝั่งไหนได้เปรียบเราอยู่ฝั่งนั้น
ยตัวยังเดียว
ขาขาเดียว เอา
เหยียบ
เนี่ย
เงือ
เอาเอา เอากรรมการเห็นดิเอาตีนเหยียบดิ ยอมรับบ่เอา